ค่ะ แอดสวัสดีค่ะ สวัสดีเอฟซีทางช่องเด้อนะคะ มาแล้วนะคะ บ่าวโหน่งนะคะ บ่าวโหน่งหนองคายนะคะ สูตรล่างนะคะ สามตัวมาหนึ่งตัวหรือสองตัวนะคะ เมื่อกี้นี่นะคะ ก็กอดข้อกันมานะคะท่านผู้ชมนะคะ กอดข้อกันมาเลยนะคะ เนี่ยค่ะ กอดข้อกันมาเลยนะคะ เพิ่นให้วิ่งมานะคะ วิ่ง 0 วิ่ง 8 วิ่ง 9 นะคะ กอดข้อกันมาทั้งสองตัวนะคะ แต่ว่าจับคู่บ่มีนะคะ จับคู่ให้หลุดนะคะ จับคู่ให้หลุดเด้อนะคะท่านผู้ชมนะคะ ให้มานะคะ เน้นเก่า ผู้ใดติดตามนะคะ ตัวเลขแนวทางของบ่าวโหน่งนะคะ กะสิอันนี้เด้อนะคะ เบิ่งสถิตินะคะ สถิติตั้งแต่นะคะ งวดวันที่ 17 นะคะ จนครบรอบนะคะ จนครบรอบ หลุดนะคะ นี่แหละค่ะ หลุดมา หลุดงวดเดียวนะคะ โอ้ย หลุดสองงวดบ่ค่ะ หลุดสองงวดนะคะ 1 ปีหลุดไปสองงวดเด้อนะคะคุณผู้ชมนี่ หลุดงวดวันที่ 16 กรกฎาคม แล้วก็มาหลุดนี่ค่ะ หลุดวันที่ 16 นะคะ ธันวานะคะ หลุดนะคะ เนี่ยค่ะ เดี๋ยวงวดนี้เรามาตามต่อนะคะ เพิ่นให้มานะคะ ติด 6 7 8 นะคะ ติด 6 ติด 7 ติด 8 นะคะ สามตัวมาสองตัว หรือว่ามาคี่ข้อกันมาคือเมื่อกี้นะคะ 1 ปีเพิ่งหลุดสองครั้งนะคะ 1 ปีหลุดสองครั้งเด้อนะคะ เอฟซี น่าสนใจนะคะ เลขติดเพิ่นนะคะ หลุดยากนะคะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยนะคะ บ่าวโหน่งบอกว่าเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางนะคะ อย่าพากันทุ่มคักหลายนะคะ เพิ่นว่า <laughs> ก็บ่ได้ทุ่มดอกนะคะเนาะ แต่ว่าคันตัวเลขที่เฮามักนี่ เฮาซื้อเลยนะคะ มักหลาย เฮาก็ทุ่มหลายนะคะ ตามกำลังเฮานะคะเนาะ ก็บ่ได้ซื้อหลายดอกนะคะ บ่าวโหน่งว่าเอาไปจับ ไปจองลอตเตอรี่ไว้เด้อนะคะ เพิ่นว่า 1 ปีหลุดสองครั้งนะคะ จนขวบเก้านะคะนี่ 5 6 7 นะคะ สูตรล่างสามตัวนะคะ อันนี้สูตรล่างค่ะ สามตัวมาหนึ่ง มาหนึ่ง ถึงสองตัวนะคะ ล่างอย่างเดียวนะคะเพิ่น ไผสิซื้อติดบนก็ได้นะคะ บางทีก็มาบนแน่ล่างแน่ แต่ว่าเพิ่นเน้นให้ที่ล่างนะคะ เพิ่นเน้นให้ที่ล่างเด้อนะคะ ให้มานะคะ เดี๋ยวนะ วิ่ง 6 7 8 เมื่อกี้เพิ่นก็เด่นให้ที่ 9 เนาะค่ะ ออก 89 นะคะ เลขติดนะคะ เลขติด 95 34 59 ติด 3 4 5 9 เพิ่นสิบ่จับให้หมดทุกตัวเนาะค่ะ จับให้หลายตัวมันก็สิหลายตัวเนาะค่ะเนาะ คันเฮามักตัวใดเฮาก็เถอะเอาไปจับใส่กันเอาเด้อนะคะ เพิ่นสิจับให้แค่แปดคู่นะคะ เพิ่นจับให้แค่แปดคู่นะคะ 63 64 65 69 แล้วก็ 7 นะคะ 73 74 75 79 นะคะ 8 นี่นะคะ เป็นตัวรองนะคะ เพิ่นบ่จับให้นะคะ ไปจับเอาเด้อนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ คันจับก็คือกันละค่ะ 83 84 85 89 นะคะ แค่นั้นนะคะ เด่นนะคะ เด่นที่ 6 เด่นที่ 6 นะคะ เพิ่นตัวเด่นเพิ่นก็คือมีนะคะ มี 6 4 6 9 นี่ค่ะ แคปหน้าจอเลยเนาะค่ะพี่น้อง ชัดกันบ่ ชัดกันอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ ตัวเลขแนวทาง อันนี้งวดเก่านะคะ งวดเก่านะคะ นี่งวดเก่านะคะ อันนี้งวดใหม่นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ บ่าวนงนะคะ หนองคายนะคะ ประจำงวดวันที่ 17 มกราคม 2567 นะคะ สูตรล่าง 3 ตัวมา 1 ตัวหรือ 2 ตัวนะคะ คืองวดเมื่อกี้นี้ค่ะ กอดข้อกันมาเลยนะคะชม เลขวิ่งเด่นที่ 6 นะคะ ตัวกันตัวรองก็คือ 7 กับ 8 นะคะ เลขติดมี 3 ติด 3 ติด 4 ติด 5 ติด 9 จับคู่ 63 64 65 69 73 74 75 79 นะคะ แคปหน้าจอไว้เลยนะคะท่านผู้ชมนะคะ ตัวเลขเป็นเพียงแนวทางแค่นั้นเด้อนะคะ ขอให้พี่ให้น้องเอาไปเบิ่งเป็นแนวทางกันแล้วกันนะคะ เอาละค่ะ แคปเลยนะคะ ชัดกันอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชมนะคะ คันมักกะจัดนะคะ คันขัดกะผ่านนะคะ เพราะว่าปีที่ผ่านมานะคะ หลุดแค่สองงวดเท่านั้นนะคะ ตัวเลขแนวทางของบ่าวนงนะคะ เป็นที่น่าจับตามองนะคะ เลขติดนะคะ ไม่หลุดนะคะ 1 ปีหลุดแค่สองครั้งแค่นั้นนะคะ แคปหน้าจอไปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ พบพ้อกันใหม่ในคลิปต่อๆไป สำหรับคลิปนี้แอดสวัสดีค่ะ